โอ้ตอนนี้แบบข่าวน้ำมันปลอมนี่มันก็ทำให้เรารู้สึกกลัวเหมือนกันนะกับกับสินค้าที่เป็นน้ำมันเครื่องบางตัวนะครับ แล้วผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ที่เราจะคอยสังเกตเรื่องของว่าเฮ้ยสินค้าเนี่ยมันมีความผิดปกติไหมนะครับ วันนี้มาดูของ S-OIL แล้วกันนะครับ ของเราเนี่ยหลายคนที่เป็นลูกค้านะครับ ถ้าจะสังเกตว่ามันปลอมหรือไม่ปลอมเนี่ย จริงๆผมจะบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีหรอกปลอม เพราะว่าเมืองนอกเนี่ย คิว ซี ที่นู่นมันสูง แล้วก็การจะทำโมแกลลอนอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างยาก แต่วันนี้มาดูจุดหนึ่งที่มันดูรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันปลอมไหมนะครับ ก็อันนี้เลยมีลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับว่าขีดตรงเนี้ยเฮ้ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมฮะตัวที่เขาใส่ตัวเพื่อทำให้มองเห็นขีดของระดับเนี่ยเป็นคล้ายๆพลาสติกใสเนี่ยตรงเนี้ยจะเห็นว่าไม่เท่ากันเอ๊ะมันผิดปกติไหมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมแบบ ลองเปิดกล่องใหม่ๆเลยนะเช่นซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นกล่องใหม่นะครับอันนี้เบอร์ เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เหมือนกันนะครับเนี่ยสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวผมลอง เปิดเปิดไอ้กล่องกล่องใหม่ตรงนี้ให้ดู อันนี้เป็นกล่องเนี่ยลองดูดิยังไม่ได้แกะเลยนะซีลยังเป็นของมาจากเมืองนอกเลยนะครับ โรงงาน เอส ที แอล ซี ก็คือ S-OIL Total Lubricant นะครับ เป็นกล่องใหม่ นะยังไม่มีการแกะนะครับ กล่อง S-OIL จะเป็นแบบนี้เลยพรีเมียมอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูว่า เราจะเจอไอ้ลักษณะของเส้นที่เอาไว้ดูระดับน้ำมันเนี่ย มันแตกต่างกันไหมนะครับ อ่ะโอเคมามาดูกันว่าเราจะเจอแบบนั้นไหม โอเคอ่ะอย่างนี้มองเห็นไหม ก็จะเห็นว่าอย่างนี้ครับเห็นไหมอันที่หนึ่ง ขวดที่สองเห็นไหมนี่นี่นี่ดูดิ ขวดที่สามเห็นป่ะมันก็จะสูงกว่าขวดที่สองเห็นไหมครับนี่คือเราแกะใหม่ ขวดที่สี่ขวดที่ห้าขวดที่หกอันนี้ก็ดูต่ำเนาะ ดูต่ำ อ่ะมาดูตรงนี้ต่ออ่ะมันนี้มองเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็สั้นๆสั้นอันนี้ยาว อันนี้ก็ ก็ยาวนะอันนี้สั้นๆเห็นไหมมันก็จะไม่เท่ากันผมลองหยิบสักสองอันให้ให้ทุกคนดูนะครับ สี่ ดับเบิลยู สี่สิบ อันนี้ระดับเห็นไหมก็คือขีดตัวนี้ขึ้นมาอยู่ระดับตรงนี้นะครับอ่ะแล้วลองดูขวดนี้ ก็อย่างนี้ก็เห็นชัดนะว่ามันไม่เท่ากัน กล้องเห็นเนาะว่าไม่เท่ากัน เอ่ออีกสักอันนึง อ่ะอันนี้ เห็นปะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติของโรงงานเวลาที่เขาขึ้นโมจากโรงงานมานะครับมันก็จะ เส้นตรงนี้มันก็จะไม่ได้เท่ากันหรอกบางทีเครื่องจักรเข้าใจว่ามันอาจจะมีการตัดแต่ว่ามันก็ไม่ได้มี เรื่องของผลกระทบ ในเรื่องของ เอ่อคุณภาพน้ำมันอะไรไม่เกี่ยวแต่ว่าเป็นเรื่องของโรงงานที่ทำโม แล้วก็ผลิตแกลลอนให้เป็น supply ของ S-OIL ตรงนี้นะครับ ก็มั่นใจเลยของ S-OIL จะเป็นอะไรที่ปลอมยากมาก เราเป็นผู้นำเข้าเนี่ย เราบอกเลยว่า ผมบางทีผมอยากจะแบ่งบรรจุสินค้าของ S-OIL บางประเภทนะ ที่เรานำเข้ามาเป็น สองร้อย ลิตรประมาณแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดู มาดูตรงนี้นิดนึง อ่ะ อย่างเงี้ย โอเค เนี่ยอย่างเราอยากจะทำตัวคอมเพรสเซอร์ใช่ป่ะ อาร์ เอส สี่สิบหก เนี่ย เราอยากจะแบ่งบรรจุให้มันเป็นบรรจุแบบสัก สิบแปด ลิตร ยี่สิบ ลิตร จะบอกเลยว่าทำยาก ทำค่อนข้างยากไม่ง่ายนะครับ ต้องมีจำนวนของ packaging เนาะเราต้องเอาไปติดฉลากนะครับ มันก็ค่อนข้างยากเลยที่จะทำเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ S-OIL ไม่มีไม่มีปลอมนะครับ แล้ว dealer เราที่ขายมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นน้ำมันมอเตอร์ไซค์เรานำเข้าคนเดียว เรานำเข้าคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควบคุมได้ทั้งหมดในเรื่องของคุณภาพราคา แล้วก็ dealer ที่จำหน่ายน้ำมัน S-OIL ส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นมอเตอร์ไซค์จะมาจากเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั้นมั่นใจได้เลยครับ